ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ดร.สมชาย หัชลีฬหา ประธานกรรมการบริหาร บริษัท JoinAndCoin คอร์ปอเรชั่น จำกัด
ครับสวัสดีท่านครับ เอาละครับช่วยชูมือขวาขึ้นหน่อยครับ ขอไฟดูข้างหลังหน่อยนะครับ อ๋อชูทุกคนนะครับเมื่อกี้ผมเห็น คุณตูนร้องเพลงให้ทำอะไรก็ทำผมก็เลยอยากทำบ้าง <laughs> แต่ที่แน่ๆวันนี้ยังไม่ได้ฟังเสียงสโลแกนของเราเลย ก็เลยอยากฟังหน่อย JNC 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 ขอบคุณครับก็จะบอกว่าฟังคุณตูนเนี่ยนะครับก็ได้ความบันเทิงนะครับแต่ถ้าฟังผมแล้วก็ได้เงินครับ หลายเรื่องนะครับก็มีคนพูดถึงนะครับว่าเอ๊ะเข้ามา JNC ฟังคนนั้นคนนี้ ก็เห็นอะไรแตกต่างมากมายทำไมคนเข้ามาไม่รู้อะไรเลยก็สำเร็จได้บางคนเริ่มต้นมาก็ลำบากก็ทำไมสุดท้ายก็ร่ำรวย ผมอยู่ในธุรกิจนี้มา15 ปี ผมก็ค้นพบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนา ถ้าย้อนกลับไปนะครับในปีก่อนๆนะเนี่ยผมก็จะพูดเสมอค้นพบอะไรก็จะพูด อย่างเช่นปีก่อนๆผมบอกว่ารู้จักใช้ผมสิ ถ้าใช้ผมเป็นก็สามารถสำเร็จได้ ทำธุรกิจ คนอื่นเขาบอกว่าจะได้ธุรกิจมาต้องไปเทคโอเวอร์ก็ต้องไปซื้อกิจการ รวมกิจการใช้เงินหลายแสนล้าน แต่ถ้ามาทำธุรกิจ JoinAndCoin เข้ามาครอบครองก็ใช้เงิน450 บาท อะไรคือสิ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าอะไรล่ะคือโอกาสที่ทำให้คนเข้ามาง่ายๆแล้วก็สำเร็จโดยง่ายเพราะฉะนั้นผมก็พูดเสมอครับว่า อะไรที่ทำให้คนไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็สำเร็จได้จริง นั่นคือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของผมจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งค้นพบว่าเวลาคนคาดหวังเนี่ย มันก็หยุดไม่ได้นะที่ต้องพัฒนาเพราะว่าทุกคนก็คาดหวัง เหมือนนักร้องเนี่ยนะครับคุณตูนร้องโอ้โหเขาก็มีอารมณ์ สักพักคุณตูนก็บอกว่าเมื่อกี้ขออภัยนะถ้ายังอยู่นะ ก็บอกว่าแหมตีโจทย์ให้แตก ฟังเนื้อเพลงให้เข้าใจนะถ้าตีโจทย์ไม่แตกตีเนื้อเพลงไม่ได้เนี่ยก็ไม่เข้าใจผมก็พยายามนั่งฟังนะแต่ด้วยวัยที่เราไม่ชอบนะก็ฟังต้องนานก็นึกไม่ออกว่าเขาร้องอะไร นี่ขออภัยนะ คือผมเนี่ยคิดแต่เรื่อง logic เรื่องอะไรที่มันเป็นหลักเหตุผลนะครับแต่ว่า สไตล์นักร้องเขาก็ ทำให้บันเทิงก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทำให้ผู้คนแหมผมก็ได้ไอเดียนะเพราะว่าอะไรที่ทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกตื่นเต้นแล้วเขาก็ค้นพบอะไรบางอย่างที่คิดว่า อะไรที่มันเป็นอารมณ์เนี่ยมันนำไปสู่การกระทำ เหมือนที่หลาย article เขาเขียนว่า emotional เนี่ย lead to action เพราะฉะนั้นเวลาคนเรามีอารมณ์ก็ทำนู่นทำนี่ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมเน้นอะไรครับ ผมเน้น logic logic lead to conclusion ก็คืออะไรที่มันเป็น logic เนี่ยมันเป็นหลักเหตุผลอะไรที่มันเป็นไปได้ สามารถทำให้คนสำเร็จได้ตรงนั้นแหละที่เรากำลังค้นหาแล้วก็ค้นพบ การค้นพบที่เราค้นพบใน 15 ปีเราค้นพบอะไรที่เป็นเครื่องมืออะไรที่สามารถขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ดังนั้นก็ขออนุญาตยืมคำพูดนะครับเมื่อคู่คุณตูนพูดว่า ตีเนื้อเพลงให้ออกมันต้องมาจากอารมณ์มันต้องมาจากในใจผมก็จะบอกเหมือนกันว่าถ้าเข้ามาทำธุรกิจ JoinAndCoin เห็นคนสำเร็จก็ต้องตีความหมายให้เข้าใจบริบทของ JNC เหมือนกันถึงจะสำเร็จได้ นี่คือสิ่งที่ค้นพบครับ ทีนี้คนจะสำเร็จเนี่ยก็แน่นอนครับคนก็มีความคาดหวังแต่จะสำเร็จได้อย่างไรล่ะทุกท่าน ผมก็ค้นพบอีกว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ยถ้าจะสำเร็จร่วมกันเนี่ย เราต้อง เข้าไปดูเขาครับแล้วก็ต้องทำให้เขาเกิดตระหนักรู้ค้นพบตัวเองให้เจอว่า เขาเนี่ยก่อนจะมาตีโจทย์หรือว่าตีความหมาย ของ JNC ให้ออกว่ามันคืออะไรเนี่ยอันดับแรกเลยเขาต้องค้นพบตัวเองก่อนตีความหมายตัวเองความต้องการของตัวเองนั้นต้องการอะไร ถ้าต้องการสำเร็จต้องการมีรายได้ ต้องการอาชีพที่มั่นคง ถ้าถามผมนะ ผมก็ยังยืนยันว่าใครที่ทำ JNC เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ผมเป็นความท้าทายนะอะไรที่ทำให้คนเข้ามาแล้วทำให้เขาสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนไปนี่ผมพูดมาเนี่ยผมทำอะไรบ้าง5 ปีผมก็พยายามสร้างห้องทดลอง ห้องทดลองผมก็เอาคนที่ อยากสำเร็จเนี่ย เหมือนเรากำลังค้นพบว่าเอ๊ะอะไรคือเครื่องมือแล้วก็ทำเครื่องมือ อะไรที่ มันจะทำให้คนไปสู่ความสำเร็จได้ก็สร้างกระบวนการ สร้างหลักเหตุผล วิธีคิดเป็นขั้นเป็นตอน ย้อนไป5 ปีแล้วก็เลยคิดว่าจะสร้างห้องทดลองก็เอาคนมาแต่จากการจะคัดสรรคนเลือกคนให้เข้ามาสำเร็จเนี่ยทำยังไงครับ ก็ต้องดูซิว่าใครตั้งใจก็เลยเรียกว่าคัดสรรคัดกรอง ก็เรียกว่าสังเคราะห์เอาคนที่ใช่เนี่ยเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นทุกเดือนทุกเดือนมีคนสมัคร JNC นับหมื่นคน แต่จะมีสัก 200-300 คนที่อยากสำเร็จเขาก็เดินเข้ามาโดยการเราก็สร้างเงื่อนไขว่าเอาละถ้าไปถึงเป้าหมาย ระยะสั้นเช่นคุณทำได้คุณสร้างทีมเล็กๆเช่นคุณชวนคน สัก4 คน 5 คนหรือบางทีก็อ้าวมีซ้ายสองข้างเนี่ยนะมีสัก 6-7 คน เราก็อย่างเงี้ยคุณก็แสดงว่าคุณพร้อมอยากจะสำเร็จเราก็ให้มาเรียนซึ่งเวลาหลักสูตรที่หลายคนเขาบอกว่าไอ้ JC Matrix คืออะไร คำว่า JC ก็คือ JC อีกนัยยะหนึ่งก็คือ Job and Career ก็คืองานและอาชีพ แต่งานและอาชีพเนี่ยไม่เพียงพอครับเราบอกว่า Matrix ของมันคืออะไรบ่อเกิดจุดกำเนิดที่ทำให้คนสำเร็จเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็เอาคนมาเรียนแม้ห้องทดลองผมก็เลยเกิดหลักสูตร JC Matrix ขึ้นแล้วก็เอามาเรียนรู้ผ่านมาเนี่ย5 ปีผมก็เริ่มรู้สึกว่าคนที่จบจากมหาวิทยาลัยที่เราสร้างหลักสูตรของเราเองวิทยาลัยของเราเองเนี่ย มันก็ถ้าเขาเข้าใจนะเขาตีโจทย์แตก เขาเข้าใจเนื้อหาเขาเข้าใจรูปแบบแล้วก็เข้าใจบริบทของการเข้ามาแล้วว่าจะไปสู่สำเร็จเนี่ยทำอย่างไร เมื่อนั้นก็ค้นพบว่าคนสำเร็จเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าอะไรล่ะที่มันจะไปสู่การไป สู่เป้าหมายเดียวกันก็เลยพยายามสร้างระบบวิธีการการจัดการเหนือสิ่งอื่นใดคือกลยุทธ์มุ่งไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ทำยังไงให้คนเข้ามาสำเร็จ กล้าพูดได้ว่าคนเข้ามาสำเร็จจริง 100% แต่คำว่าคนเข้ามาสำเร็จจริงได้ 100% คงไม่ได้บอกว่าคนทั้งหมดเข้ามาสมัครแล้วสำเร็จหมด แต่เราเริ่มคัดกรองครับว่าคนเข้ามาเนี่ยเราก็แบ่งมาจากสิ่งที่ผมค้นคว้าและค้นพบเนี่ย เราก็บอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้บริโภคละ อะไรคือตอบโจทย์ความ เป็นผู้บริโภคแน่นอนครับผู้บริโภคยุคนี้ก็อยากหาสินค้า ราคาถูกของดีมีคุณภาพเราก็เลยหาสินค้าที่มีความหลากหลายแล้วก็มีคุณสมบัติที่ว่านี้เข้ามาเติมเต็ม และอะไรอีกที่ทำให้คนสำเร็จ ที่เขาสามารถสร้างรายได้เป็นอาชีพได้เพราะคนเราต้องทำแต่เราจะทำอะไรยกตัวอย่างเช่นทำอาชีพไม่ว่าอาชีพอะไรในโลกนี้ก็ขายทั้งนั้นแหละจะขายแรงงานขายสินค้า แต่เราจะขายอะไรที่ขายมากกว่าแค่ขายสินค้า นั่นคือขายโอกาส ขายอาชีพที่คิดว่าคนเข้ามาเพราะฉะนั้นที่นี่จึงมีโมเดลที่บอกว่าเอาละคุณอยากเข้ามาเป็นนักขาย คุณก็เอาระบบเราไปและวันนี้ผมก็ค้นพบอีกว่าการสร้างระบบแฟรนไชส์ ที่เราทำได้เหนือกว่าแฟรนไชส์ทั่วไปก็คือการเป็นแฟรนไชส์ของคนนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็น แฟรนไชส์แบบใหม่นะฮะเป็น People Franchise ก็คือเอาคนที่เข้ามาเนี่ย สามารถสร้าง ระบบแล้วก็ Copy กันไปเป็นแฟรนไชส์โดยที่คนที่สร้างคนข้างล่างแล้วก็ไปทำงานปฏิบัติการแล้วสามารถมีผลตอบแทนกลับมา อะไรที่ผมค้นพบมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อแล้วครับว่า จากนี้ไปเนี่ย JNC จะทำอะไร ผมพูดเสมอทุกปีว่าจะทำนู่นทำนี่แล้วก็ผมก็ทำมาแล้วเราบอกเราจะสร้างห้างวันนี้เราก็เริ่มมีห้างแล้ว นะครับห้างที่มีความสมบูรณ์มีสินค้าหลากหลาย แต่อะไรล่ะที่จะทำให้คนเข้ามาในห้าง และอะไรที่จะทำให้คนสามารถสนองความต้องการได้ ตรงนี้แหละครับที่ผมก็ค้นต่ออีกแล้วค้นพบว่าคนเนี่ย ถ้าเข้ามาเป็นผู้บริโภคแล้วสามารถเอาระบบไปทำเราก็เลยมีระบบ e-wallet มีระบบ Omnichannel หมายความว่าจะซื้อที่ไหนผ่านมือถือผ่านระบบซื้อแอบออฟไลน์ไปรับออนไลน์ซื้อออนไลน์ไปรับแบบออฟไลน์มันทำได้หมด ฉะนั้นความหลากหลายเนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไม่ว่าจะคนนำไปขาย เอาสินค้าขายผ่านห้าง เอาขายผ่านรถยนต์ วันนี้ก็มีแล้วครับ M Shop ก็มีคนเอาสินค้าผ่านระบบแล้วก็ไปสร้างร้านค้า แบบเคลื่อนที่ เรียกว่า M Shop ก็คือสามารถพาระบบไปขายในทุกๆที่ได้ใน AEC อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดแล้วนี่เรียกว่าสร้างเครื่องมือ ทุกท่านครับวันนี้ค้นพบอะไรอีกที่เราสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกัน วันนี้ครับ ถ้าบอกว่าระบบที่มีความพร้อม สิ่งที่มันจับต้องได้ตรงนี้ครับที่อยากจะทำให้ท่านได้มองและตระหนักเห็นว่า วันนี้ JNC ทำสิ่งที่จับต้องได้ เราเป็นขายตรงที่รวมเอาค้าปลีกค้าส่งขายตรง e-commerce แล้วก็ยังพ่วงแฟรนไชส์แฟรนไชส์ที่เหนือแฟรนไชส์เพราะว่าวันนี้คุณเปิดร้านค้า iMart คุณก็ยังสามารถไปชวนคนเปิด iMart และคุณก็ดูแลลูกขาย iMart คุณได้ผลตอบแทนที่เราแบ่งกำไรให้กับคุณในการขาย ในขณะเดียวกันลูกขายที่เปิด iMart ก็สามารถทำยอดขายแล้วก็มีค่า กำไรเขาเรียกว่าค่า rebate มีค่า เหมือนกับว่าคุณเป็นยี่ปัวคุณเป็นเครือข่ายร้านค้าร้านค้าขายเท่าไหร่คุณก็รับยอดคอมมิชชั่นจากยอดรวมเขาเรียกว่า all sale ของร้านนั้นแต่ถ้าคุณแนะนำหลายๆร้าน ลองคิดดูว่าคุณเหมือนเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่ใครมาเปิดร้าน iMart แล้วคุณก็มีผลตอบแทนจากการชวนคนเข้ามาเปิด iMart นั่นหมายความว่าเป็นการสร้างรายได้ในเสมอหนึ่งคุณเป็นเจ้าของระบบที่เป็นเจ้าของร้านค้าที่มาเปิดใต้คุณด้วย นั่นหมายความว่ามันมีรายได้หลายทางที่กลับเข้ามาแล้วซื้ออะไรก็ซื้อของกินของใช้นั่นแหละ งั้นเป้าหมายของ JoinAndCoin ก็คือว่าอะไรที่มองไปข้างหน้าตอบโจทย์ความต้องการและการบริโภคการใช้จ่ายของผู้คนในสังคม ทำให้มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็คัดกรองว่าถ้าเขาอยากสำเร็จเขาต้องตัดสินใจเป็นผู้สำเร็จ ตัดสินใจเป็นผู้สำเร็จคืออะไรครับ มาเข้าโครงการ JNC Matrix ของผม JNC Matrix จะสอนท่านให้ค้นพบว่าถ้าคุณจะเป็นผู้นำที่สำเร็จคุณต้องทำยังไง แต่ถ้าคุณไม่ได้เข้าแล้วคุณบอกแค่จะซื้อกินซื้อใช้ คุณจะเป็นแค่คนขายสินค้าก็มีรายได้ในระดับเหมือนเป็นเจ้าของร้านค้า แน่นอนครับวันนี้เราคัดกรองว่า3กลุ่ม จะมีรายได้ที่ไม่เท่ากัน ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ เป็นเจ้าของเครือข่ายสามารถ engage และครอบครองระบบทั้งหมด ที่นี่ JNC สร้างระบบและมีกลยุทธ์ที่เป็นกระบวนทัศน์ที่ทำให้ท่านไปสู่ความสำเร็จเป็นผู้นำ แบบยั่งยืนได้ ตรงนี้ครับที่ผมค้นพบ แล้วก็กล้าพูดได้ว่าใครตัดสินใจเป็นผู้นำแบบสำเร็จอันนี้รวย กล้าการันตีว่ารวย 100% แต่ต้องเข้ามาในคุณสมบัตินี้แต่ถ้าที่เหลือจากนั้นไป นั่นหมายว่าก็มีรายได้ตามลำดับชั้นเป็นผู้บริโภคได้ส่วนลดเป็นคนขายของก็ได้มีรายได้จากการขายของท่านในร้านของท่านและถ้าลูกขายมาเปิดร้านท่านก็ได้ประโยชน์จากร้านที่เปิดด้วยนี่คือทั้งหมดที่เราค้นพบ แต่จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าถ้าอยากสำเร็จ ต้องพาตัวเองเข้ามาครับ ตีโจทย์ให้แตก ค้นให้เจอว่า JNC ในความหมายในยะนั้นเป็นอย่างไรแล้วท่านจะรู้ว่าความสำเร็จมีจริง นี่คือทั้งหมดที่ผมเชื่อมั่นครับว่าจะพาท่านและทุกๆท่านไปสู่ความสำเร็จร่วมกันก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็มีหลายคนที่สำเร็จ นั้นก็ต้องขอบคุณงานวันนี้นะครับในธุรกิจนี้เราไม่ได้มีแค่ผู้อิสระ เรามีผู้นำ เรามี partner เนี่ยไม่ใช่แค่ เฉพาะท่านที่เป็นผู้นำสำเร็จนะครับ เพราะว่ายอด all sale ก็แบ่งให้ท่านในฐานะท่านก็เป็นเจ้าของคนหนึ่งแต่เรายังมีซัพพลายเออร์ที่เอาสินค้าดีๆเข้ามาขายในระบบก็ต้องขอบคุณท่านด้วย แล้วก็ยังต้องขอบคุณนะครับ member ยังต้องขอบคุณ partner อย่างวันนี้เราก็มีแบงค์นะ partner ของเราแบงค์หรือว่าคนที่ supply สินค้า supply chain ต่างๆก็มีเข้ามาร่วมเพราะฉะนั้นด้วยโมเดลธุรกิจที่เราบอกว่ามองไป360องศารอบเนี่ย เรามีคนที่ร่วมกับเราเนี่ยทุกคนได้ประโยชน์หมดจะไม่ว่าจะเอาของมาขายให้เราแล้วช่วยกัน สร้างกำไรแบ่งกันหรือจะเอาสินค้าไปกระจายก็ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตัดสินใจครับว่าเลือกว่าจะเป็นใครในธุรกิจนี้อยากอยู่ตรงไหนเลือกความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำให้ทุกคนตัดสินใจโดยไม่ยากครับ นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับผมก็คงจะอยากจะบอกว่า ก็ทุกปีเราก็มีการจับรางวัลโดยเฉพาะปีนี้ก็มีรถอยู่2คันนะครับไม่รู้จะเป็นของใครขอดูมือหน่อยสิฮะ คนที่ยกเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีบัตรก็เลยยกใช่ไหมครับ <laughs> นะฮะก็ส่วนใหญ่นะครับ เอาละครับแต่ว่าก่อนจะจับรางวัล แหมปีนี้เขาก็บอกว่า ทุกเดือนเนี่ยเราก็ส่วนผสมการตลาดเนี่ยเราก็จะมามีโปรมีนั่นมีนี่โอ้โหไหนช่วยเปิดไฟหน่อยครับอยากเห็นก่อนว่า ผมก็ตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันพยายามถามว่าเอ๊ะโปรเดือนนี้จะมีอะไรมันเหลืออยู่แค่18วันวันนี้12เหลืออีก18วันถึง31วันเนี่ยมันน่าจะ แจกเงินดีหรือไปเที่ยวดี ไหนขอเปิดไฟหน่อยดูมือคนอยากเที่ยวหน่อยยกมือสิครับ ใครคิดว่าถ้าผมเอาเงินมาแจกได้สำหรับคนที่เข้าคุณสมบัติและทำได้เอาเงินดีกว่ายกมือสิครับ นี่เอาเงินขอดูมือคนไปเที่ยวสิครับ โอ้สงสัยเที่ยวจะชนะนะ นะครับ ก็เที่ยวก็มีโปรแกรมเที่ยวที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าทีแรกว่าจะไปใกล้ๆนะครับแล้วก็ไปกันได้หมดเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเราประกาศเดือนนี้อีก3เดือนข้างหน้าหรือ2เดือนข้างหน้าไปเที่ยวจะไปใกล้ๆก็ไปเมืองที่หนาวๆไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้อากาศไม่หนาวเกาหลีก็ไม่มีหิมะแล้วก็ไม่น่าไปที่ไหนก็ไม่น่าไปก็ไปเจอโปรแกรมอันหนึ่งนะครับไปดูธรรมชาติสวยๆที่แรกก็ว่าจะ ประกาศทริปท่องเที่ยวไปจางเจียเจี้ยแต่เมื่อวานได้ข่าวว่าไอ้บันไดไอ้กระจกที่ดูวิวมันแตกตกลงมาคนตกมาตายกันเยอะก็เลยไม่อยากไป <laughs> ก็เปลี่ยนโปรแกรมก็มีโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ไปกวางโจวแล้วก็เลาะมาเรื่อยนะครับดูบรรยากาศดูเที่ยวเมืองจีนเสร็จวิ่งกลับเข้ามาฮ่องกงช้อปปิ้งดีไหมโอกาสโปรแกรมนี้ ไหนใครดูที่มือว่าใครอยากไปโปรแกรมนี้ ก็พอสมควรนะหรือไปที่อื่นดี ไปไหนล่ะ ใกล้ๆนะอย่าไกลมาก ตอบไม่ได้นะครับงั้นเอาเป็นว่าก็โปรแกรมใกล้เคียงเนี่ยแหละครับแต่ว่า ประกาศโปรเนี่ยเหลือ18วันผมคิดว่าอยากให้ทุกคนไปเที่ยวหมดเอาง่ายๆฟันธงเลย เอาเป็นว่า เดือนนี้จากวันที่เนื่องจากเดือนนี้เรามีโปรแกรมซ้าย2ขวา2ละนะครับ ช่วงกลางเดือนครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนะครับชิงรางวัลคนละ5กองละ500,000ละ ก็แจกไปล้านละและถ้าได้ซ้าย4ขวา4ก็ไปอบรมกับผมด้วย ขยับขึ้นมาหน่อยเอาเท่าไหร่ดี โอ้โห5เลขคี่ไม่ชอบเอาเลขคู่ เอาเท่าไหร่ดีครับ4มันก็ง่ายไปเพราะ4ไปอบรมอยู่แล้วมันต้องขยับหน่อย เอาเท่าไหร่ครับ เอาใครว่า6ยกมือ แล้ว6แล้วทำได้ไหม เอาใครอยากไปบ้าง6 6อ่ะ โอ้ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ อยากไปไหม อ้าว6 6แล้วกันนะเหลือเวลากี่วันครับ เหลือกี่วันครับ เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีก18วันซ้าย6ขวา6ใครทำได้ก็ไปเที่ยวกับผมหมดเลยเดี๋ยวผมจัดโปรแกรมหรูๆให้ไปเที่ยวแล้วกัน นี่ก็คือโปรแกรมที่อยากจะประกาศในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินครับว่า น่าจะทำให้คนไปสู่ความสำเร็จได้ถามว่าทำไมต้องมีโปร พอมีโปรมันก็เป็นการวัดแหละครับเมื่อคู่ผมพูดไว้ว่าคนสำเร็จเราก็คัดกรอง เพราะฉะนั้นคนสำเร็จใครที่สำเร็จ คัดกรองแล้วเขาสามารถทำโปรได้เราได้คัดสรรครับว่าเขานั่นแหละจะสามารถไปสู่ความเป็นผู้นำได้แล้วก็เอามาอบรมเราก็มาให้วิชาการเพื่อทำให้เขาสำเร็จได้ก็เป็นความตั้งใจของผมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านแล้วก็ ในปีหน้าปีนี้และปีหน้าเราก็เชื่อว่าคงจะมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็จะมีอะไรที่เป็นความท้าทายที่เราอยากทำเพื่อให้ทุกท่านไปสู่ความสำเร็จร่วมกันขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับดร.สมชาย หัชลีฬหานะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท JoinAndCoin Corporation ครับ